พูดกับใครก็ไม่รู้
ยึดไหล่ยึดเอว
โอ้ ว่าแล้วนี่ เมาจนไม่รู้เรื่องแล้ว คุยคนเดียวแล้วนี่
คุยคนเดียว
ครับ อืม อืม อ๋อ อ๋อดมกาว
นั่นตรง สุดยอดจังเลย เดินออกมาแล้ว มันมีถุงมาใส่รองเท้าพี่ได้ไปเต็มนะเห็นไหม ตรงนี้ล็อกดูเถอะ
อ๋อดมยา
ไปทำงานมัน มันก็ส่องไฟฉายส่อง เปิดข้างบนอีกมันก็ส่องดู
สอบเสร็จยัง
มันก็ไปเปิดตู้กับข้าวโน้นมันก็ส่องเปิดทำตามโต๊ะนี่มันก็ส่องดูแล้วก็มันกลับมานี่มันก็มาเอาถ้วยลาบออกมานั่งกินตรงข้าวแล้วเขาก็
เสีย เอ้า ไม่ได้ลอกเพื่อนเหรอ
ก็กล้องที่เห็นกล้องอยู่เนี่ยกล้องก็น่าจะจับได้นี่
จะ จับได้หมด จ้ะ ออกจากนี้มันก็ไปซอย18อีกเขาล้างจานอยู่มันก็ เข้าบ้านเขาเข้าบ้านบอก เข้าไปนู้นเข้าไปจนสุดห้องแถว นะ ที่มันมามันก็มามองเที่ยวหามองตรงนั้นตรงนี้ ก็ไปถึงสุดโน้นแล้วมันก็โค้งปิดประตูลูก นักข่าวเขาถ่ายรูป ที่นี่เพิ่น มันก็มองมองเขาก็ไม่มีใครเปิดหรอกเนาะเขาหลับเขายังไม่ตื่นกัน มันตี 5เศษกลับออกไปพอกลับออกไปแล้วมันก็ถึงไปขึ้นบ้านไง
อ๋อกล้องตัวนี้เนาะ
ห้องยังไม่ได้เก็บ
ไม่เอาแค่ตรงประตูเฉยๆ
นั่งแค่
อ๋อเขา
ก็ไป
ค่อยๆขึ้นนะคะพี่มันชัน
มันชันไงมันน่าจะตกบันไดคอหัก ไอ้โจรน่ะนะ
แฟนหนูจะนอนอยู่ริมทางนู้นหนูนอนอยู่ริมหันหน้าเข้าประตู นอนหันหลังให้ นอนอยู่ตรงเนี้ย
อืม มัน
แล้วข้างๆหนูเอามือ เอื้อมมา จับก้นข้างหลัง นวดเค้นอยู่อย่างนั้น
อืม
มันก็ล็อกห้องมันดีดีหลานชายขนาดมันเมา
ดูหลายๆห้อง
ห้องนี้เป็นลุงไม่อยู่ไปบุกซอย3ก่อนแล้วก็มาซอย6 6/9ค่ะตรงประกันสังคม คนบ้านหลังนั้น มันไป เข้าไปในห้องลูกสาวเขาอายุ10 ขวบ
ลูกสาว 10 ขวบ
ค่ะมันไปเอานิ้วเขี่ย ของน้องบังคับไม่ให้น้องตะโกนแต่น้องก็
น้องตะโกนพ่อก็ตีกับพ่อเขา
ตะโกน พ่อ ตีกับพ่อเขากับแฟนพ่อเขา
พ่อเขาตาแตกเลย
ตาแตกเข้าโรงพยาบาล
อ๋อหมายถึงคนร้ายใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
คนที่ก่อเหตุ
คนก่อเหตุอ่ะ
พ่อเด็ก
ไม่เป็นไรแต่พ่อเด็กน่ะตา
คนก็
โดน
แตก
อ๋อโดนเจอ
ค่ะโดนคนร้ายตี
ใช่ค่ะ
สู้มันไม่ได้ไง
ค่ะแล้วก็ไล่ตีกันมาไล่มาก็
มันแข็งแรง
มาบ้านหนู
มา
มาโผล่มาเนี่ย
มันก่อเหตุที่นู่นก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่นนตี 1มานี่ตี 5กว่า
ตี 5ไปก่อน
เนี่ยปกติยายจะไม่เคยลืมเปิดประตูเลยวันนั้นมันกินกันดึกแล้วยายก็เลยนอน ก่อนปกติยายจะดูก่อนค่อยนอนวันนั้นยายหลับก่อน
แล้วทีนี้กลัวไหมครับเนี่ย
เนาะภัยสังคมเนาะ กลัวมากเลยกลัวมันไปทำกับคนอื่นกลัวมัน ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยกลัวมันไปทำลายเด็ก ข่มขืนอะไรเงี้ยอยากให้ตำรวจจับได้ไวๆจ้ะอยากให้ตำรวจจับคนอย่างนี้อย่าเอาไว้เอาไปขังไว้ ถ้าไปอบรมความประพฤติมัน ส่องตรงนี้เสร็จ ก็มา ส่องตามตู้ตามอะไรนี่ แล้วก็มานี่แล้วก็ เอากับข้าวลงมานั่งกินตรงนี้ แล้วก็นั่งคุยอยู่คนเดียวชีโบชีเบเหมือนเป็นบ้านมันเองเลยนะ ทีนี้พอเสร็จแล้ว มันก็ ไปดึงประตูพอดีงับไว้เฉยๆลูกหลานมันไม่ปิดให้เพราะว่ายายเข้านอนก่อน พอดึงประตูเสร็จแล้วมันก็ เข้าไปมันก็เลยขึ้นไป มันก็ บนบ้าน มันก็ขึ้นไปหลานสาวก็นอนอยู่ มันก็ไปส่องดูแล้วมันไป นี่ก็ไม่ปิดไม่ล็อกก่อน
อืม
จ้ะ มันก็ไปจับก้น หลานสาวนี่จับคนนี้แหละ ทีนี้พอรู้สึกขึ้น ว่าใคร มันก็เลยวิ่งลงมา
อืม
จ้ะ วิ่งลงมา ก็เลยพากัน
ตามกล้องเขายืนอยู่ตรงไหนบ้างเราเห็นยืนคุยอยู่แถวนี้เนาะ
จ้ะยืนตรงนี้แหละ ส่วนมากมันยืนตรงนี้แหละ
แล้วหลังจากที่เราวิ่งตามมาเราทำยังไงเรา
เราไม่วิ่งตามมันกลัวมันมีปืนมีมีดอะไรเงี้ย ก็เลยปล่อยมันไปพอไปมองมันหายแวบไปแล้ว จ้ะ
หลังเกิดเหตุได้ไปแจ้งความไหม
เพราะ แจ้งความตอนสายๆ ตอนเช้าไม่ได้ไปแต่เช้าแต่โทรไปบอกตำรวจหมดแล้วนะบอกตำรวจก็มาเต็มตอนเช้า
ไปบุกซอย3ก่อนแล้วก็มาซอย6 6/9ค่ะ ตรงประกันสังคม คนบ้านหลังนั้น มันไป
ลูกสาว
เข้าไปในห้องลูกสาวเขาอายุ10 ขวบ
10 ขวบ
ค่ะ มันไปเอานิ้วเขี่ย ของน้องบังคับไม่ให้น้องตะโกน แต่น้องก็
น้องตะโกนพ่อก็ตีกับพ่อเขา
ตะโกน พ่อ ตีกับพ่อเขากับแฟนพ่อเขา
พ่อเขาตาแตกเลย
ตาแตกเข้าโรงพยาบาล
อ๋อหมายถึงคนร้ายใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
คนที่
คนที่ก่อเหตุ
คนก่อเหตุอะ ไม่เป็นไรแต่พ่อเด็กน่ะตา
คนก็
โดน
แตก
อ๋อโดน
ค่ะโดนคนร้ายตี
ใช่
สู้มันไม่ได้ไง
ค่ะ แล้วก็ไล่ตีกันมาไล่มาก็
มันแข็งแรง
มาบ้านหนู
มา
มาโผล่มาเนี่ย
มันก่อเหตุที่นู่นก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่นนตี 1มานี่ตี 5กว่า
ตี 5คือกล้องเราบันทึกไว้ด้วย
จ้ะอันนี้มันมาถูกกล้องบันทึกไง
ครับเราเห็นแล้วเรารู้สึกยังไงครับทีนี้เรา ระวังยังไงบ้างยาย
ก็ อย่าปกติยายจะไม่เคยลืมเปิดประตูเลยวันนั้นมันกินกันดึกเรายายก็เลยนอน ก่อนปกติยายจะดูก่อนค่อยนอนวันนั้นยายหลับก่อน
แล้วทีนี้เห็นภาพอย่างนี้แล้ว
ยายก็เนาะภัยสังคมเนาะ
กลัวไหมครับยาย
กลัวมากเลยกลัวมันไปทำกับคนอื่นกลัวมัน ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยกลัวมันไปทำลายเด็ก ข่มขืนอะไรเงี้ยอยากให้ตำรวจจับได้ไวๆ จ้ะอยากให้ตำรวจจับคนอย่างนี้อย่าเอาไว้เอาไปขังไว้ ถ้าไปอบรมความประพฤติมัน
ครับเราได้เป็นคนโพสต์คลิปไปใช่ไหมครับเป็นยังไง
ใช่ค่ะเป็นคนโพสต์คลิปค่ะ
เหตุการณ์เป็นยังไงนะครับถึงได้
เหตุการณ์ถ้าไม่ได้มองในกล้องวงจรปิดก็คือหนู นอนหลับอยู่แล้วเป็นคนที่หลับสนิท สนิทมากๆความรู้สึกหนูคือเหมือนมีคนมาบีบก้นแต่ตอนแรกยังบีบไม่แรงค่ะ
ข่าวมาสี่เจ้านี่แหละ
หนูคิดว่าแฟนหนูเป็นคนบีบเพราะว่า นอนอยู่นอนหันหลังให้แฟนอยู่หันหน้าไปทางประตูแต่ความรู้สึกคือมันเริ่มบีบแรงขึ้น แรงขึ้น มันเจ็บก็เลย ขยับตัวเล็กน้อยส่วนตัวหนูเป็นคนนอนบน ไหล่แฟนเป็นคนนอนบนพุงแฟนอยู่แล้วก็เลย
ยายกินได้ใช่ไหม
รู้สึกตัวว่า มันมีคนนอนอยู่ข้างๆ ก็เลยตกใจสะดุ้งพอ คนร้ายเห็นว่าหนูสะดุ้งก็รีบลุก เปิดประตูออกมาเร็วมากค่ะ เพราะฉะนั้นแฟนหนู ตื่นแบบยังไม่ตื่นยืนตื่นยังไม่เต็มที่ก็เลยมีเบอร์นิดๆคือเขาคิดว่าเป็นผี แต่พอได้ยินเสียงฝีเท้าเดินลงมาก็คงจะเป็นน่าจะเป็นคนนั่นแหละก็เลยตั้งสติ คิดได้ว่ามีมีดอยู่ในห้องก็เลยคว้ามีดออกมาดูแล้วก็หายไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วมาเปิดกล้องวงจรปิดเห็นตกใจไหมครับ
ตกใจค่ะโอ้ ทุกวันนี้ ตั้งแต่ไปแจ้งความมาทุกวันนี้ยังนอนบีบมือแฟนหนูอยู่เลยหนูกลัว ขนาดล็อกบ้านอย่างแน่นหนาหนูก็ยังกลัวอยู่
ครับ
ค่ะ